โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม MORIENTES นะฮะ ของเรอัลมาดริดเวลตัน 97 เท่านั้น อันนี้คือ boost แล้วนะฮะ boost เรียบร้อยนะผม อยู่ที่ 97 นะฮะ โอเค เป็นกองกลาง ไม่ใช่กองกลางกองหน้าที่หาช่องดีมากๆเลยฮะ หาช่องเนี่ย 99 นะผม ทำเกมรุก 99 บอลโทรน 92 เลี้ยงบอล 82 และบอลกับตัว 95 ส่งสั้น 81 เปิดบอล 75 จบสกอร์ 96 ลูกโหม่ง 99 ลูกตั้งเตะ 86 ไอ้6 69 นะ เนี่ยลูกตั้งเตะ 69 ความโค้ง 6 ปั่นโค้งน่าจะลำบาก ต้องเต็มข้อเท่านั้น สปีด 85 สปีดต้น 84 ถือว่ากลางๆนะฮะ มีพลังงานยิง 92 มีกระโดด 92 แข็งแกร่ง 92 balance 73 stamina 86 นะฮะ โอเค MORIENTES มี skill โหม่ง มีชิปบอล มียิงลูกพุ่งนะฮะ ลูกพุ่งยิงท่ายาก มี skill ตอกส้น ยิงโดยไม่ต้องจับบอลแล้วก็ super sub สไตล์ก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในกรอบเขตโทษซะมากกว่านะครับผม อยู่ในกรอบเขตโทษซะส่วนใหญ่นะ คนนี้นะฮะ ใครที่กำลังมองหาวอลเปเปอร์นักฟุตบอลสวยๆนะครับผม ก็ต้องแอปนี้เลยนะฮะ Nox Lucky นะครับผม มีวอลเปเปอร์ล้านกว่ารูปนะฮะ และมีประเภทต่างๆ รวมทั้งอนิเมะนะฮะ มีเกมนะฮะ มีเกม แล้วก็สัตว์นะครับผม น่ารักกันไปอีกนะฮะ มีการอัปเดตทุกวันนะครับผม และใครที่ชอบเล่น TikTok นะฮะ สามารถนำวิดีโอจาก TikTok มาเป็นภาพเคลื่อนไหวในหน้าจอหลักได้นะผม ผมจะเอารูปน้องหมาตัวนี้แล้วกันนะผม น่ารักดีนะฮะ ให้เราทำการเลื่อนลงมาแล้วก็ทำการแชร์มาที่ Nox Lucky นะฮะ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จแล้วผมให้เราบันทึกลงในรูปภาพนะฮะ แค่นี้เราก็สามารถนำวิดีโอใน TikTok มาเป็น wallpaper ได้แล้วนะฮะ ง่ายๆนะครับผม และวิธีตั้งเป็น wallpaper ก็แสนง่ายครับผม เพียงแค่เลือกรูปเคลื่อนไหวนะฮะ แล้วกดที่ตั้งค่าแล้วก็ตั้งเป็นหน้าจอหลัก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะได้รูปสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วตัวแอปยังมีภาพ4มิติให้เล่นกันด้วยนะฮะ ประมาณนี้ใช้งานง่ายๆครับผมนะ ไม่ยากนะฮะ ได้กดที่รูปโทรศัพท์แล้วก็ใช้เป็นวอลเปเปอร์ได้นะฮะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วภาพเคลื่อนไหวก็สามารถตั้งเป็นวิดีโอเรียกเข้าได้นะฮะ มีทั้งโหมดเงียบแล้วก็โหมดมีเสียงนะฮะ แบบนี้ง่ายๆเลย ตัวแอปมีทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับผม แต่บางฟังก์ชันอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะฮะ วิธีดาวน์โหลดก็ไม่ยากครับผม ให้พิมพ์คำว่า Nox นะฮะ Nox Lucky แบบนี้เลย ได้ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store นะครับผม เป็นตัวนี้นะฮะ จัดไป 5 ดาวเลยครับผม FDD อย่างนี้นะฮะ หรือถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ไปโหลดมาลองใช้กันดูได้ครับผม Nox Lucky ฮะ นะโอเค จับลงสนามครับผม นะฮะ ก่อนอื่นต้องจัดก่อน จัดให้ลูกโหม่งก่อนนะเพราะว่าโหม่งค่อนข้างโอเค ค่อนข้างดีเลยแหละนะ ลูกโหม่งค่อนข้างดีเลยนะฮะ ต้องจัดลูกโหม่ง MORIENTES อยู่ที่ 94 นะฮะโหม่ง 94 โอเค มา เซฟไปก่อนนะฮะ เซฟไปก่อน จับลงสนามครับผม MORIENTES Open Challenge เหมือนเดิมนะฮะ โอเค ไปผมลุยฮะ โอเคผมมา เกม แรกสำหรับมอริเอนเตสนะ
Well, we have the most perfect day for you.
ฮะ คน นี้
A warm hello in every sense of the word.
ตอน PES 20 เนี่ ยค่อนข้างเข้ามือเลย
The sun is out and football has
ในเวอร์ชั่นเก่านะ ค่อนข้างจะเข้า มือมาดูเวอร์ชันนี้นะผม
a special place on this most idyllic of days.
หาช่องค่อนข้าง ดี ยิงค่อนข้าง คม
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
นะฮะ ยิง ไม่แรงแต่คม มา ถึงมอริเอนเตส
and it means so very, very much.
ฝากมา ส่งสั้นไม่ ดีเท่าไหร่ลูกนี้
The scene could not be more beautiful.
นะฮะ มาที่มอริเอนเตสครับผม ฝากมาที่บัสเท
Now it's Van Basten.
นฝากแล้วก็ จับบอล ไม่ดีเท่าไหร่นะ
Out to the left it goes.
แม่ยังได้อยู่
He gets past his man.
ยังได้อยู่ ไทยมา MORIENTES ยัง ไม่ทันนะฮะ
And he's there to cut it out. Was an exemplary tackle.
ที่มอริเอนเตส ฝากให้โด
Stopped him dead in his tracks.
วนก่อน มาที่ MORIENTES อีกครั้ง ฝากมา
And it's Van Basten.
ฝากแล้วก็แทงมา แล้วก็ฝากแล้วก็
Van Basten.
แทงหลุดมาแล้วครับผมลูกนี้ยิง
Morientes.
โอ้โห เนี่ยผมนะเป็นนักเตะที่ยิงไม่แรงแต่อย่างคมเลยนะ
Beautifully dispatched.
ยิงอย่างคมนะ มา 1-0 จาก
There was no reaching that.
มอริเอนเตสนะ
No, that's a cracking goal.
มาที่มอริเอนเตส อีกครั้ง ฝากก็ล้มไปแล้วฮะ
Deadlock broken.
ล้มไปแล้วยังลุกขึ้นมาได้เจราร์ดแทง
It's 1-0.
ไปเลย
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
ความเร็วพอได้ ถึง ลักโอ้โหโดนเสียบเรียบร้อยครับผมนะ
bang.
จุดโทษ แน่นอนลูกนี้
That hoist a challenge. What's he giving?
ไม่พลาดนะผม โอ เค
So a big, big chance now from 12 yards
นะเป็นนักเตะที่หาช่องดีมากแล้วก็ยิงเนี่ย
to further improve their position of comfort.
สุดเรื่องความคมนะฮะแต่จุดโทษอยู่ที่ 80 ก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ยิงกลางไปเลยแล้วกันนะ ใส่กลางเลยถ้าดวงดีก็เข้า น่านไงครับผม <laughs> นะโอเควัดดวงกันไปเลย
Running away with it.
นะมา MORIENTES บอกเลยคนนี้ดีแน่นอนนะ
A chance to play ahead, and that is precisely what he showed.
ฮะ อาจจะเข้ามือกับใครได้หลายคนนะ
Well, the keeper certainly guessed right.
มา ที่ MORIENTES อีกครั้งฝากบัสเท
A real chance if he can get through.
นมาที่เจราร์ ดต้องแทงไปแล้วโอ้โหแต่
It's a promising ball.
เจอเบคเคนบาวเออร์นะฮะอาจจะแข็งแกร่งไม่มากพอที่จะเบียดได้นะฮะ
Beckham.
แม่ยังไม่หลุดนะผม โอเคผมจบเกมครึ่งแรกฮะ
Final action of the first half.
ยิงไป 2 เม็ดสำหรับ มอริ เอนเตสนะผม
Peter, I think the score is a fair reflection of what we've witnessed
ลูกยิงไกลอย่างสุด นะเป็นนักเตะที่ ยิงไม่แรงแต่ค่อนข้างคมเลย
so far, and there have been good movement in both midfield and indeed up
นะฮะคน นี้มา แต่ยังอยู่ลูกโหม่งที่
If those players, I think, carry on
ยังไม่ได้ประตูนะผมลูกโหม่งฮะ
where it has been a remarkable contest, decorated by goals.
มาที่มอริเอนเตสฝากเหมือนเดิม มาที่โด แทงไปแล้ว ลูก
Two between them at half-time.
นี้เข้าขวายิง นะคือลูกยิงไกลแม่งดีมากเลยอะนะสังเกตว่ามันไม่ได้แรงเลย
More.
นะเป็นลูกเหมือนย้อยๆแต่แม่งคม
And surely that settles it.
นะ สุดนะผมคน นี้
And that is stunning.
ค่อนข้างสุดนะมอริ เอนเตสมา
Just too hot to handle. The contact was fantastic.
3 ลูกคนเดียวว่ะเกมนี้
The goalkeeper pulled off there.
ที่ฟาบาสเตน นะผม
Really wonderful.
ฝากมอริเอนเตสรอแล้วก็ฝากแล้วก็
Oh, it's Van Basten.
มาเอามาแล้วก็กระชากมาก่อนฝั่งนี้ นะกระชากลำบากนิดนึงเพราะว่ามันใช่สายความเร็ว นะ มอริเอนเตสนะ ฝากเจอราร์ดมาให้โดแทงไปเลยลูกนี้ยังได้ไหมได้มุมอย่างนี้ล็อกนิดหน่อยยิงโอ้โห
Gerrard.
บาเซน
Challenge.
ยิงเรียบร้อยไหมน่าจะเข้าโอ้โห นะฮะกำลังจะยิงเหมือนจะโดนดึงหรืออะไรสักอย่าง
Surely now they are well and truly out of sight.
นะลูก นี้ บาเซนกลับตัวยิงได้ฮะโอเคถือว่าเป็นคนที่ ดีอะนะมอริเอนเตสคือดีอะ ดีเกินคาดหวังนะฮะ
The whole story.
มาที่มอริเอนเตสฝากแล้วก็บา
Young boys seem to have chosen a tough route
เซนแทงไปเลย ลูกนี้เอาหลุดคนเดียวอย่าง นี้
That was easily.
ยิงไม่พลาดแน่นอนโอ้โหยิงไกลดีมาก
Goal!
นะฮะเป็นนักเตะที่ยิงไกลดีมากๆเลย
And again, they pile on the misery.
โอ้โห 4 ลูกคนเดียว นะฮะ
Well, I wasn't expecting.
โอเคครับผม จบเกมแรก
So that's it.
ฮะ
It is all over.
อยู่ที่ 5-0
Demolition, destruction, annihilation.
โอ้โหดีมากมอริเอนเตส
They simply ran away with it.
นะฮะ ดีแบบดีอ่ะ
To summarise what we've seen today then, Jim.
ยิงไกลไม่อย่าง คม นะฮะ จะเป็นใครไปไม่
Yeah, they had a game plan which was about hammering away and taking positions, and it paid off.
ได้นอกจากมอริเอนเตสนะ ยิงไป 4 เมตร แอสซิสต์ 1 นะฮะ โอ้ โห
For me, they were persistent and ruthless.
เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันดี กว่าวะ อันนี้เป็นลูกแรกครับผมนะ คมมาก
Before we go, many thanks to Jim Beglin for his input, and from us both,
นะ คมมาก ปังโอ้โห
good afternoon.
ลูกนี้ลูกแรกค่อนข้างสุดเรื่องยิง นะฮะโคตรโหด โคตรโหดโหดจริง นะฮะฉีกมากคือโกโดดไม่ทันแน่ๆแล้วก็ลูกจุดโทษนะผมตรงกลางไว้ก่อนว่าจุดโทษไม่ได้ดีมากนะยิงกลางเอาชัวร์ไว้ก่อนนะ ลูกนี้ แล้วก็มอริเอนเตสอีกแล้วนะชิงกับโด นะแทงมาโอ้โหหลุดล็อกนิดหน่อยยิง มุมเดิมว่ะนะถ้าเข้าขวาเนี่ยโอกาสเข้าเยอะมากนะ ยิงขวาทั้งนั้นเลย นะแล้วก็บาสเทนนะผมลูกนี้ บอลเตสยิงแล้วมันเหมือนโดนไปเกี่ยวอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยนะครับผมบาสเทนยิงเข้าไปฮะ กลับตัวยิงด้วยนะ ไอคนนี้ก็โหดเหมือนกันนะแล้วก็ลูกสุดท้ายครับผมชิงกับบาสเทนวิ่งแซงเหมือนกันนะล็อกนิดหน่อยยิง โหดชิบหายเนี่ย โหดมากโอ้โหดูดิโอ้ความคม นะบอกเลยว่าคนนี้ยิงไม่แรงแต่โคตรคม นะโอเคเราไปต่อเกมที่2ครับผมไปฮะ โอเคมาเกมที่ 2 แล้วนะฮะ MORIENTES บอกเลยคนนี้เด็ดแน่นอนนะผมลองเล่นดูแล้วจะติดใจนะคือยิงไม่แรงนะแต่คมมากอ่ะเนี่ย
Is blue.
ลองผลได้เป็นตัวเบรกได้สบายคนนี้ขอแค่เข้าขวาเท่านั้น ขอแค่มุมเข้าขวานะมาแต่ทรงสั้นอาจจะไม่ได้ดีมากนะทุกคนโรนโดครับผม มา MORIENTES ล็อกวนวน วนวนบัง เสียนะมาที่ MORIENTES ครับผม MORIENTES เลี้ยงไปก่อนฝั่งนู้นนี้บัสเทนแทงลูกนี้โอ้โห ไม่ทันแทงแรงไปหน่อยฮะแต่มุมดีนะมันจริงๆเองก็ได้เมื่อกี้นะแต่โอกาสของบัสเทนน่าจะดูดีกว่าก็เลยส่งแต่แม่งส่งไม่ดี นะ มาที่บัสเทน ฝาก MORIENTES แทงไปเลยลูกนี้น่าจะถึงแต่ปาดกลับมาคืนยิงโอ้โห ชอบว่ะ ชอบว่ะยิงไม่แรงแต่คมนะ MORIENTES ครับผม มา ที่บัสเทนนะผมเซนฝาก MORIENTES ก่อนแล้วก็เอาไปคืนลูกนี้รอคนวิ่งแทงได้ไหมได้ไหม น่าจะได้ฟาวนะฮะ น่าจะได้ฟาวหรือเปล่า ลูกนี้ นะฮะ ถ้าได้ฟาวก็เจียมๆเลยครับผมโอ้โหไกลมากอะ ไกลมากยิงไม่ได้แน่ๆต้องเล่นสั้นๆ เนี่ย มา MORIENTES อยู่นี่เข้า ยิงโอ้โหเข้าซ้ายยิงได้นะฮะมุมเท้าซ้ายก็ยิงได้นะไม่ได้แย่ นะฮะ 2-1 จาก MORIENTES ครับผมเอาวะเดือดวะ นะเข้ามือจัดๆเลยคนเนี้ย มาทีดูครับผม ตัวมา MORIENTES ฝากเจอราดแทงลูกนี้หลุดไปแล้วฮะหลุดมาอย่างนี้มีเหล็กนิดหน่อยนะแต่โอ้โหเหล็ก จังหวะเสียผมเหล็กอย่างเงี้ยโอ้โห แม่ เนี่ย โอเคผมจบเกมครึ่งแรกฮะแม่ช่วงท้ายเกมมีเหล็กนิดหน่อยนะคือลูกจังหวะ MORIENTES โดดเดี่ยวเนี่ยโอ้โหมันควรจะได้นะ แม่งแหลกแล้วไปหมดเลย นะหลุดหมดเลยนะผมโอเคแต่ยังอยู่นะผมยิงไป2เม็ดเกมนี้ MORIENTES บอกเลยว่าสุดโหดนะฮะโอเคเราไปต่อเกมครึ่งหลังไปฮะ โอเคเกมครึ่งหลังเริ่มครับผม MORIENTES ว่ะเจอราดฮะ มาให้ดูอาจมีเหล็กนิดหน่อยนะเกมนี้ครึ่งแรกไม่ค่อยเหล็กมาเกมครึ่งหลังนี่เราดูก่อนว่าเหล็กมากหรือ เปล่าวน โดนแย่งได้ฮะแต่ยังได้อยู่มาที่เจอราดฮะ มามอเรนเตสเข้าขวาอย่างนี้ยิงไกลโอ้โห โอ้โห
Oh, what a hit!
นะฮะ
What a hit!
โอ้โห คือยอมอ่ะนะผมดี
Oh, it really is a finish of the highest order.
มากอ่ะ นะฮะ ดี มาก ไม่จำเป็นต้องยิงแรงอ่ะบางคนจริงๆนะ
And there's the goal they've been looking for.
แต่แม่ง ความคมที่สุด ตอนนี้กำลังจะโดน
It's one!
นะ มาที่ดูครับผม
It's both careless and costly from where I'm sitting.
มา MORIENTES เข้าขวาอีกแล้วแต่ค่อนข้างไกลมากลูกนี้ ฮะ
He is threatening to become a really good game.
โหไกลไปหน่อยมั้ง นะผมแต่ได้ยิงนะ
Scoring early in this half just takes the pressure off.
ลูกเลียด พุ่งแรงฮะแต่ยังไม่เข้าที่เมสซี่ครับผม มาที่มอเรียน เตส
Now it's Van Basten.
ฝากมอเรนเอ้ย ฝากบัสเทนไม่ใช่ MORIENTES สิแม่ลงหมดแล้วมาที่บาสเทนนะผมไป
Van Basten. Messi. Van Basten.
MORIENTES เข้าขวาอีกแล้ว
Suited in a good position.
นะไม่เป็น ลูกยิงที่ไม่ถนัด
Looking to get within range.
นะแต่ยังมาได้อยู่
Plays it out of harm's way.
บาสเทนเอ้ย MORIENTES สิ <laughs> ยิง โอ้โหจบครับผมนะ
Gone for it! It's in!
MORIENTES แม่งลงชื่อว่ะบาสเทนกับ MORIENTES เนี่ย
Well, always looked the likely outcome.
ลงชื่อกันนะฮะ โอ้โห MORIENTES ยิงไป4 เม็ด
Morientes is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
คนเดียว นะฮะ โอ้โหยัง โหดเลยว่ะ
I think he was gifted that goal.
เกมนี้ เดือดจริงเดือด จริง
Was read with Four in the game.
มาที่บาสเทนนะผม บาสเทน ลองแทงไปดูได้หรือเปล่าแต่ความเร็วถ้าแทงอย่างนี้คือน่าจะ
He is the man.
ไม่ไหว
Well, that has changed the dynamics.
นะฮะ เจอราร์ดนะ มามอเรียนเตส ฝากบาสเทน
Morientes with 4 goals to his name already.
เลี้ยงไป เลยเลี้ยงไปฝั่งนู้นแล้วก็ยกมาอย่างนี้
Hoists it high.
ไม่ทันจริงๆนะลูกสไตล์นี้
Really has the confidence and skill to be able to pull the ball up.
นะ ถ้าสไตล์นี้ไม่น่าทัน
Was thumped.
มาที่ดูครับผมดูฝาก MORIENTES ก่อนแล้วก็แทงมาช่อง
Stumbles his third, and that earns him the match ball.
อย่างนี้ มาช่องอย่าง นี้โดปาดมา
Well, he's been the outstanding player on the...
คืนยิง
Tries a shot!
ไปล้มตัวยิงนะ แม่ มุมอาจจะไม่ถนัดหรือเปล่านะล้มตัวยิง
Yeah, it's safe to say that.
โอ เคผมจบเกมที่
So that's it.
2 นะฮะ
It is all over.
โอ้โห4เม็ดคนเดียวลูกนี้
What a comeback. That is how to respond to adversity.
นะฮะค่อนข้างโหดเลยมอเรียนเตสนะฮะ
Truly deserving winners.
ทั้งเวอร์ชั่นเก่าทั้ง เวอร์ชั่นใหม่
You look back on the game then, Jim.
นะต้องยอมอ่ะคน นี้แม่งดีจริง
Yeah, they had a game plan which was
ยิงไป 4เม็ดคน เดียวนะฮะ
about hammering away in central positions, and it paid off.
4เม็ดคน เดียวมอเรียนเตส มา
For me, they were persistent and ruthless.
นะฮะนี่คือลูกแรกเปล่าไม่ใช่โดนยิงนะฮะ อันนี้โดนยิง
That's it from us. Many thanks go to Jim Beglin,
เราไม่นับนี่ครับผมลูก แรกฮะ
and goodbye from us.
โอ้โห ยังเอาลูกนี้ นะฮะ ปัดมาแล้วก็ใส่เลยนะผม MORIENTES ลูกแรกหรือเปล่าไม่ใช่ลูกสองแล้วเนี่ย นะลูกนี้น่าจะลูกสองนะถ้าจำไม่ผิด นะฮะหรือว่าลูกนี้วะลูกสอง ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ แล้วยิงไกลโอ้โหลูกนี้สวยมากน่าจะสวยที่สุดแล้วนะลูกนี้ของ MORIENTES เนี่ยเสียบโอ้โหสามเหลี่ยมจริงๆไม่ทันแน่ๆเนี่ยไม่ทันแน่ๆ โอเค เรามาดูลูก MORIENTES นี่ครับผม ลูกนี้นะเขาเปิดมาพลาดแล้วก็โดมุงมา โอ้โหได้แบบตั้งลำขนาดนี้ฮะ ได้ตั้งลำยิงขนาดนี้ไม่พลาดแน่นอน นะโอ้โหโล่งๆเหมือนแบบลูกตั้งเตะเลยอะลูกนี้ นะกล้องหลังคือห่างหมดแล้ว โอ้โหจ่อๆ ปังไม่พลาดลูกอย่างนี้ไม่พลาด นะฮะ แล้วก็มีอีกหรือเปล่าน่าจะหมดแล้วนะฮะ น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วลูกแรกน่าจะมีนะ ลูกนี้หรือเปล่าในลูกที่2นะถ้าจำไม่ผิด นะลูกแรกหายนะ โอเคแต่ถือว่าโหดมากเลยนะ ถือว่าโหดมาก MORIENTES นะลองใช้กันดูนะโอ้โหอย่างโหดยิงคมนะยิงคมมากแต่ยิงไม่แรงนะแต่ยิงคม นะยิงคมหาช่องดีจริงๆคนนี้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.